หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการดูภาพยนตร์หรือ anime หรือสื่อต่างๆ ผมว่ามันก็คงไม่มากไม่น้อยที่คุณจะได้รู้จักกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแวมไพร์ werewolf หรือว่าสิ่งมีชีวิตในโลกแฟนตาซีต่างๆ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกเรียกว่า mythical creature หรือว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานปรัมปรา ซึ่งมันก็บางตัวก็อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ และก็บางตัวก็กินมนุษย์เป็นอาหารด้วยเช่นกัน แต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดในประเด็นถึงสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหรอก วันนี้ผมจะมาพูดในอนิเมะเรื่องหนึ่งที่มีการ setting world setting ของโลกที่มีแวมไพร์ และนี่คือ world setting ของ Yofukashi no Uta ผมว่า 8 วินาทีที่intro ใหม่ที่ผมสร้างแบบลวกๆนั้น ช่วยดึงเวลาให้คุณมีเวลาคิดว่า anime เรื่อง Yofukashi no Uta นี้มันเรื่องอะไรกัน ผมว่าคงจะมีคนคิดไม่ออกเยอะมาก เพราะว่ามันก็ไม่แปลกใจหรอก Yofukashi no Uta หรือว่าเพลงรักมนุษย์ค้างคาวนั้น เป็นหนึ่งในมังงะแล้วก็อนิเมะเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงมากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าในตัวของมังงะนั้นเป็นเรทอายุ 16 ปีขึ้นไป และตัวของอนิเมะนั้นก็อยู่ในระดับ PG-13 หรือว่าอายุ 13 ปีขึ้นไป ทำให้มีหลายแพลตฟอร์มที่ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อไปสตรีมมิ่ง ยกตัวอย่างเช่น Bilibili หรือว่า Muse Thailand นั้น Ani-One Asia ก็เช่นกัน แต่ผมขอบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในมังงะและก็อนิเมะที่ผมชอบมากที่สุดตลอดกาลเลย เนื่องด้วยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปไล่ให้ฟังแล้วกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเรามารู้จักกับ Yofukashi no Uta ก่อนแล้วกัน Yofukashi no Uta นั้นเป็นผลงานจากอาจารย์โคโตยามะที่เคยเขียนเรื่องดากันชิคาชิหรือว่าเรื่องที่มันเป็นร้านขนมนั่นแหละผมเอาจริงผมไม่ได้อ่านเรื่องนี้หรือว่าดูเรื่องนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าก็รู้ว่ามันมีลายเส้นในมังงะที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งในตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจในตัว Yofukashi no Uta ขนาดนั้น แต่ว่าพอเลื่อนผ่านไปผ่านมาและได้เห็นลายเส้นของตัวอาจารย์โคโตยามะที่วาดเรื่องนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดิบและมีสไตล์ มันทำให้ผมรู้สึกอยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้มากขึ้น ประกอบกับตอนนั้นเป็นช่วงที่อนิเมะของ Yofukashi no Uta ได้ออกมาพอดี ผมเลยตัดสินใจเลือกที่จะไปดูอนิเมะ Yofukashi no Uta ก่อน ซึ่งผมบอกเลยว่าผมประทับใจมาก มังงะเรื่องนี้และก็อนิเมะเรื่องนี้นั้นได้นำเสนอ vibe หรือว่าบรรยากาศต่างๆ ภายในตอนกลางคืนที่ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงแค่ตัวละครหลักและจะมีตัวประกอบนิดหน่อย ซึ่งสิ่งที่นำเสนอออกมานั้นไม่ใช่เพียงแค่ vibe อย่างเดียว มันคือเรื่องของแสงสีแล้วก็เรื่องของเพลงประกอบที่ผมชอบมาก ก็ใช่ละครับ มังงะเรื่องนี้คือ Yofukashi no Uta เป็นชื่อเพลงของหนึ่งในเพลงในอัลบั้มของ Ensemble Play by Creepy Nuts ทุกคนอาจจะรู้จัก Creepy Nuts ในนามของ Bing Bang Bam Bon แต่ว่าผมได้รู้จัก Creepy Nuts ในนามของ Yofukashi no Uta ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ รู้ว่าอนิเมะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงผ่านมังงะก็สามารถไปดูคลิป YouTube Short ที่ผมเคยทำไว้ได้ชื่อประมาณว่ามังงะเรื่องนี้เกิดขึ้นจากเพลงแรปแต่ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือ ตอนที่เพลง Yofukashi no Uta นั้นได้ on air ไปไม่นาน ตัวของอาจารย์โคโตยามะก็ได้ติดต่อสายตรงถึงวง Creepy Nuts เพื่อขอให้เขาได้เอาชื่อของเพลง Yofukashi no Uta นั้นมาเขียนมังงะ เขาได้ inspire มังงะเรื่องนี้มาจากตัวเพลง Yofukashi no Uta ที่วง Creepy Nuts ได้แต่งขึ้น นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มังงะเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้อนิเมะของมังงะเรื่องนี้นั้น ใช้เพลงประกอบส่วนใหญ่จากวง Creepy Nuts และผมบอกเลยว่าเพลงส่วนใหญ่ที่มาจากอัลบั้ม Ensemble Play ของ Creepy Nuts นั้น เพราะทุกเพลง ถ้าเกิดมีโอกาสผมก็ขอแนะนำให้คุณไปอ่านหรือไปดูตัวของ Yofukashi no Uta ได้ แต่ว่าอาจจะหาดูยากหน่อย อาจจะต้องดูใน Crunchyroll เพราะว่ามันเป็นอนิเมะที่ติดเรท 16 บวก แต่ว่าในวันนี้ที่ผมมาพูดนั้น ผมไม่ได้ต้องการจะมาพูดเรื่องของตัวมังงะว่ามันมีเนื้อหาประมาณไหนหรืออะไรทำนองนั้น ผมจะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้คือ world setting ของอนิเมะเรื่องนี้ ใช่แล้วครับ world setting ของอนิเมะเรื่องนี้เป็น world setting ที่มีการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และแวมไพร์ และกลไกการทำงานในตัวของแวมไพร์และมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากในอนิเมะเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการกลายเป็นแวมไพร์หรือว่าการตายของแวมไพร์หรือว่าการดำรงอยู่ของมันว่ามาจากไหน และจะดำรงอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ ผมยอมรับให้ว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นมีความแฟนตาซีและก็ไซไฟระดับหนึ่งทำให้ world setting ของมันนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจและก็น่าทำความเข้าใจ และเนื้อหานี้จะมีการ spoil ถึงตัวมังงะด้วยเช่นกัน เพราะว่าในอนาคตมันจะมีเนื้อหาหลายอย่างที่สำคัญ ใครยังไม่ได้อ่านหรือใครยังไม่ได้ดู ผมแนะนำให้ไปอ่านหรือไปดูก่อน ซึ่งอนิเมะซีซั่น2ยังไม่ออกด้วยซ้ำ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปอ่านให้จบก่อนแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มตัวของ World Setting Yofukashi no Uta กันดีกว่า Yofukashi no Uta หรือว่าเพลงรักมนุษย์ค้างคาวนั้นเป็นโลกที่การมีอยู่ของแวมไพร์นั้นมีอยู่จริง แต่ว่าเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นกับแวมไพร์หรือว่าการเป็นแวมไพร์ต่าง ๆ นั้น มันจะไม่เหมือนกับที่เรารู้จักกันมา อย่างแรกสุดใน การที่จะพูดถึงแวมไพร์นั้น ผมว่ามันคือการพูดถึงว่าคุณจะกลายเป็นแวมไพร์ได้ยังไง ถ้าเกิดเราเคยดูTwilight หรือว่าเคยดู หรืออ่านมังงะที่มีความเกี่ยวข้องกับแวมไพร์คุณก็จะรู้ว่าแค่โดนกัดคุณก็สามารถกลายเป็นแวมไพร์ได้แล้ว แต่มังงะเรื่องนี้นั้นมีตรรกะหรือว่ามี world setting ที่ต่างออกไป เพราะว่าแค่กัดอย่างเดียวนั้นคุณจะไม่กลายเป็นแวมไพร์ เนื่องจากว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลนะ ถ้าเกิดคุณจะกินข้าวสักครั้งหนึ่งทุกครั้งที่คุณจะกินข้าวคุณจะมีลูกเพิ่มขึ้นคนหนึ่งมันก็ยังไงยังไงอยู่เหมือนกัน นั่นเลยเป็นเหตุผลที่การเป็นแวมไพร์ในเรื่องนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการถูกกัดเพียงอย่างเดียว แต่ว่าการเป็นแวมไพร์ในเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นจากการที่ผู้ถูกกัด หรือว่าผู้ถูกดูดเลือดนั้นจะต้องตกหลุมรักแวมไพร์ด้วยเช่นกัน นั่นก็เลยเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ยกมาใช้ในการดำเนินเรื่องของมังงะเรื่องนี้ เนื่องจากว่าพระเอกอย่างยาโมริโคนั้นไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความรัก นั่นเลยทำให้เขาไม่สามารถกลายเป็นแวมไพร์ได้ภายในครั้งแรกที่ถูกกัด หรือว่าหลาย ๆ ครั้งที่ถูกกัด พูดง่าย ๆ ก็คือมังงะเรื่องนี้นั้นจะเน้นไปที่การเดินเรื่องไปเรื่อย ๆ แล้วก็ทำให้ดูว่าพระเอกเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าความรักมากน้อยแค่ไหน กับกันมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวกำหนดเวลาอยู่ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดคนคนหนึ่งนั้นถูกแวมไพร์กัดแล้วไม่กลายเป็นแวมไพร์ภายในระยะเวลา1ปี จะไม่สามารถกลายเป็นแวมไพร์ได้อีกเลย อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่2ของการเป็นแวมไพร์ แต่ว่าการที่เราจะตกหลุมรักแวมไพร์ได้นั้น มันก็ดูจะเป็นเรื่องยากถ้าเกิดเจอคนแปลกหน้าและตกหลุมรักเลย แต่ว่าเรื่องนี้นั้นแตกต่างออกไป เพราะว่าตัวของแวมไพร์นั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จะมีคุณสมบัติทางกายภาพที่เปลี่ยนไป คือจะมีความหล่อหรือความสวยมากขึ้น มีความน่าดึงดูดในเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามมากขึ้น นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้การที่ใครก็ตามจะตกหลุมรักแวมไพร์นั้นไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่ตัวของพระเอกนะ แต่ว่าเงื่อนไขในการเป็นแวมไพร์นั้นมันก็ไม่ได้มีแค่การถูกกัดอย่างเดียว มันมีสิ่งที่เรียกว่าเคสระดับพิเศษอยู่ ซึ่งเคสระดับพิเศษนี้มันก็คือเคสของตัวนานาคุสะนาซึนะหรือว่านางเอกของเรานั่นเอง ตัวของเธอนั้นเป็นเชื้อสายหรือว่าเป็นลูกหลานโดยตรงของแวมไพร์จากรุ่นก่อน ซึ่งก็คือแม่ของเธอ แม่ของเธอนั้นได้ตั้งท้องเธอขึ้น แล้วก็ให้กำเนิดเธอขึ้นมาทำให้เธอนั้นกลายเป็นแวมไพร์โดยสมบูรณ์ตั้งแต่แรก แต่นั่นก็หมายความว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างแน่ชัดของแวมไพร์ตนแรกที่เกิดขึ้นในโลกของ Yofukashi no Uta เลยแม้แต่น้อย จะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิง เพราะว่าตัวของอาจารย์โคโตยามะก็ไม่ได้มีการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าครั้งแรกหรือว่าแวมไพร์ตนแรกที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ว่าเราก็รู้ว่าใครคือแวมไพร์คนแรก นี่คือตัวของโฮชิมิคิคุหรือว่าถ้าเกิดจากที่ดูตามประวัติแล้วหรือจากเรื่องราวที่ไม่ได้บอกอย่างตรงไปตรงมาแล้ว ก็ถูกสันนิษฐานได้ว่านี่คือแวมไพร์ตนแรก หรือว่าแวมไพร์ตัวแรกที่ถูกกล่าวถึงใน มังงะเรื่องนี้ว่ามีตัวตนมาอยู่นานที่สุดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามการที่มีแวมไพร์มาตนแรกนานที่สุดเมื่อไหร่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลสำคัญในมังงะเรื่องนี้เพราะว่ามังงะเรื่องนี้ setting นั้นอยู่ในรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนของแวมไพร์ไปไกลมากแล้วทำให้มีแวมไพร์กระจายอยู่ทั่วโลก รวมถึงต้องมีคนที่คอยออกปราบปรามสิ่งต่างๆที่จะทำให้คนทั่วไปรับรู้ถึงการมีอยู่ของแวมไพร์จะว่ามันจะมีคนที่เป็นคนจัดการดูแลทั้งหมดอย่างชัดเจนก็ว่าไม่ถูกแต่ว่าแวมไพร์ทุกตัวนั้นก็รู้ตัวดีว่าต้องซ่อนความเป็นอยู่ของตัวเองต่อมนุษย์ทั้งหมด นั่นทำให้ในหลายๆครั้งที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในโลกของ Yofukashi no Uta โดยพวกพระเอกแล้วนั้น ก็เลยมีแวมไพร์หลายตัวที่ถูกโผล่มาตามมังงะหรือตามช่วงเวลาเพื่อมาจัดการกับปัญหาต่างๆเข้าสู้กับกลุ่มพระเอกเพื่อควบคุมไม่ให้การถูกเปิดเผยว่าแวมไพร์นั้นมีอยู่จริงถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ แล้วก็รู้จักการเริ่มต้นในการเป็นแวมไพร์มาคร่าวๆสักพักหนึ่งแล้วงั้นเรามาทำความรู้จักกับแวมไพร์ดีกว่าว่าคุณสมบัติและความสามารถของแวมไพร์เหล่านี้คืออะไร 1. เป็นอมตะแน่นอนอยู่แล้วแวมไพร์นั้นมีความเป็นอมตะไม่ว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอย่างการโจมตีที่รุนแรงมากก็สามารถเอาตัวรอดได้หรือว่าสามารถฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้ แต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่งในตัวของแวมไพร์แต่ละคนนั้นก็บอกเลยว่ามีแต่ละคนไม่เท่ากันเช่นกัน ในเรื่องนี้นั้นไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าทำไมหรือว่าอย่างไรที่ทำให้แวมไพร์แต่ละคนนั้นมีความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติของคุณสมบัติแวมไพร์มากหรือน้อยแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วแวมไพร์นั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์ทั่วไปอย่างมาก ถ้าเกิดคุณเคยดู Yofukashi no Uta แล้วหรือว่าเคยผ่านๆตามมาบ้างก็คงจะรู้ว่าแวมไพร์นั้นบินได้ แต่ว่าเมื่อมีการพูดถึงในเรื่องนั้นจริงๆแล้วแวมไพร์นั้นไม่ได้บินหรอกแต่สิ่งที่แวมไพร์ทำคือการกระโดดอย่างแรงมากพอที่จะทำให้ตัวเองลอยอยู่กลางอากาศได้นานๆนั่นเลยทำให้คุณสมบัติของแวมไพร์นั้นไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากมนุษย์เท่าไหร่ และแวมไพร์นั้นไม่ตายเมื่อโดนแดดด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเงินหรือว่าจะเป็นการตอกไม้ที่หัวใจ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ทำให้แวมไพร์ตายได้เลยในเรื่องนี้ พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณรู้จักวิธีการฆ่าแวมไพร์มาทั้งหมดไม่สามารถใช้ได้เลยในเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณจะฆ่าแวมไพร์คุณจะต้องมีวิธีที่ specific มากกว่านั้นและเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสรุปง่ายๆก็คือแวมไพร์นั้นก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่มีพลังมากกว่ามนุษย์ทั่วไปมหาศาล แล้วก็มีความเป็นอมตะสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้แวมไพร์เป็นแวมไพร์ได้ในมังงะเรื่องนี้ แต่แล้ว ถ้าเกิดมันเกิดแวมไพร์ขึ้นมาแล้วแวมไพร์จะตายได้อย่างไรล่ะ นี่คือเงื่อนไขในการเลิกเป็นแวมไพร์ ซึ่งมันก็มีอยู่ไม่กี่ข้อหรอก แต่ละข้อนั้นค่อนข้างที่จะแปลกด้วยและผมพนันได้เลยว่าคุณจะไม่เคยเห็นแต่ละข้อพวกนี้มาก่อนแน่นอน ข้อที่ 1 การไม่ดื่มเลือดใครเลย หรือไม่ดูดเลือดใครเลยเป็นระยะเวลา 10 ปี นี่คือวิธีแรกในการเลิกเป็นแวมไพร์ ใช่แล้วครับ ผมว่า มันก็เหมือนกับการขาดสารอาหารตายนั่นแหละ แต่ว่าในแง่ของแวมไพร์นั้น สารอาหารที่เขาต้องการก็คือเลือด ซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลดีที่เกิดคุณจะให้แวมไพร์ฆ่าตัวตาย แวมไพร์ตนนั้นก็จะต้องไม่ดื่มเลือดเป็นระยะเวลา 10 ปี ซึ่งแวมไพร์แต่ละคนในเรื่องนั้น ทุกคนต้องดื่มเลือด เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดื่มเลือดแล้วนั้น จะทำให้ อาการอยากเลือดนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรง อาการอยากเลือดในตัวของแวมไพร์ในมังงะเรื่องนี้นั้น หากไม่ได้รับเลือดในระยะเวลาที่สมควรก็จะเริ่มมีอาการก้าวร้าว แล้วก็พร้อมที่จะฆ่ามนุษย์เลยก็ว่าได้ ก็ผ่านกันไปแล้วกับวิธีแรกที่จะทำให้แวมไพร์ตาย ส่วนวิธีที่2นั้นผมบอกเลยว่าเป็นวิธีที่แปลกและโรแมนติกมาก เงื่อนไขในการเลิกเป็นแวมไพร์ของตัว แวมไพร์ข้อที่2 นั่นก็คือการที่ แวมไพร์นั้นตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง ถ้าเกิดแวมไพร์ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแล้วแวมไพร์ไปดูดเลือดคนคนนั้น จะทำให้แวมไพร์ตาย ในตัวของอาจารย์โคโตยาม่านั้นได้คิดวิธีนี้ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหนึ่งใน key point หลักในการจบภาคของทัศนศึกษาใน Yofukashi no Uta ซึ่งอีกสักพักแหละก่อนมันจะมา แต่ว่าภาคนี้ผมบอกเลยว่าเป็นภาคที่สนุกมาก การใช้เงื่อนไขที่ค่อนข้างจะผูกมัดในแง่ของความรักเข้ามาเป็นเงื่อนไขในการทำให้คนคนหนึ่งตายได้หรือแวมไพร์ตนหนึ่งตายได้นั้น เป็นหนึ่งในสิ่งที่ค่อนข้างจะ บาดตาบาดใจมากพอควร แต่ว่าถือเป็นหนึ่งใน key point หลักที่อาจารย์โคโตยามะหยิบมาใช้ได้อย่างสนุกสนาน และก็ใช้ได้อย่างถึงพริกถึงขิงจริงๆ เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไปเลย ถ้าเกิดคุณเป็นแวมไพร์แล้วคุณไม่สามารถดูดเลือดแวมไพร์กันเองได้ และเมื่อคนธรรมดาได้ถูกดูดเลือดและกลายเป็นแวมไพร์ จากที่เดิมนั้นเขาเคยตกหลุมรักตัวของแวมไพร์ที่เป็นเหมือนกับแม่หรือว่าการที่เป็นคนที่ทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์ สักวันหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้ตกหลุมรักอีกแล้ว เพราะว่าแวมไพร์นั้นดำรงอยู่ตลอดไป มันไม่ใช่คนคนเดิมหรอกที่เขาจะตกหลุมรักและอยู่ด้วยตลอดไป มันก็เหมือนกับแม่นกที่ให้กำเนิดลูกนก และสักวันหนึ่งลูกนกก็จะออกจากรัง และเงื่อนไขสุดท้ายในการฆ่าแวมไพร์ก็คือ ถ้าเกิดคุณเป็นแวมไพร์ประเภทที่เกิดขึ้นมาจาก ลูกหลานของแวมไพร์โดยตรง นั่นก็จะไม่ทำให้คุณถูกฆ่าด้วยวิธีนี้ได้ แต่ว่าแวมไพร์ทุกตัวนั้นที่มาจากมนุษย์มาก่อนจะมีจุดอ่อนทั้งหมด ก็คือเมื่อเขากลายเป็นแวมไพร์แล้ว โลกของโลกมนุษย์ที่เขาเคยอาศัยอยู่ เขาก็จะได้ละทิ้งมันไปและเริ่มชีวิตใหม่ แต่ว่าจะมีสิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขายังผูกพันกับความเป็นมนุษย์ หรือว่าโลกก่อนหน้าที่เขาจากมาอยู่ สิ่งนี้เรียกว่าจุดอ่อนทางกายภาพ หรือว่าจุดอ่อนโดยใช้สิ่งของ สิ่งของเหล่านี้คือสิ่งของที่เชื่อมโยงระหว่างตัวเขาและโลกมนุษย์ก่อนหน้านี้ทำให้เขายังมีความผูกพันในการเป็นมนุษย์อยู่ และก็ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนในการใช้ทำลายแวมไพร์ได้เช่นกัน นี่ก็คงเป็นworld setting คร่าวๆของ Yofukashi no Uta และก็กลไกการทำงานของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแวมไพร์ภายในเรื่องของ Yofukashi no Uta ถ้าเกิดผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไป หรือว่าลืมพูดบางเนื้อหาไป ก็ฝากช่วย correct หรือว่าช่วย แก้ไขให้ถูกต้องด้วยเถิด เอาจริงผมว่าคนที่จะมาช่วย correct หรือจะมาช่วยแก้ไขนั้นก็คงมีไม่เยอะหรอกเพราะว่ามังงะเรื่องนี้นั้นค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มมากๆ แต่ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ถ้าเกิดเป็นคลิปอะไรอยากรู้ก็กด subscribe ไว้ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไท-Land ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ